มันจับยากเด้มันมีหูหิวมันอยู่นี่ มันบ่ค่อยหนัก ขนาดยกผู้เดียวยังได้เลยยกแบบ ยกออกใส่หลังนั่น
วันที่ยี่สิบสองครับ
บ่าวโกลูกลูกชายลูกชายเพิ่นเมือบ้านเมือบ้านเมียเพิ่นพุ่นล่ะ
เดือนพฤศจิกายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ไม่ได้ไปใช้ครับ ถ้าเขาเจ้า คนเฟียงมาให้ นี่ได้ถ่ายทำให้แฟนเพจแฟนคลับ เอฟ ซี เบิ่งเนาะครับเนาะ ว่า ยามเช้ายามแลงฮั้วเฉ่าเย่าเฮ็ดหยังแน่เนาะครับเนาะ ปล่อยงัวกินหญ้านะครับ แม่ไก่สิคลอดก็มีนะครับเด้อ แม่ลูกลูกแม่ ก็มี เท่าเท่ามุมๆเนี่ยครับแม่ลูกลูกแม่ แดงแดงกับแม่ลูกลูกแม่คือกันเนาะครับเนาะคุณนะครับตัวแม่เพิ่นนี่ อยู่แดน
เฮ้ยทำไม
คือเบิ่งไกลแท้คือว่าเบิ่งไกลๆเนี่ยเพิ่นสิว่าเอาเบิ่งไกลๆเลยครับตัวแม่เพิ่น สั้นหน่อย
ใช่เลย
นี่สายเล่เนาะครับเนาะ
เดี๋ยว
ต้องคิดไปก่อนหน้านี้ เล่มัน
นี่เปิดหากินเกิน
เปิดไว้แสนห้าหมื่น ห้าพัน ซื้อห้าได้หกนะครับ สายเนื้อเนาะครับเนาะ เอฟ ซี แฟนครับ สนใจสายเนื้อก็ทักมาได้นะครับนะ ยกข้อครับผม มีอยู่หาตัว ทองแม่นึ่งไก่สิคอดซื้อหาได้หกแล้วครับ ในราคาแสนห้าหมื่น หนึ่งแสนห้าหมื่นบาทเนาะครับเนาะห้าหมื่นห้าพัน ห้าหมื่นหนึ่งห้าพันเนี่ยครับ เฮ้ย หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพันโอ้ย ไม่ใช่เจ้าก็ลงสาวดีเนาะ เมื่อเป็นชุดนี้นะครับนะ
นี่ก็รูปนี่จ้ะ
ว่าสนใจอยากได้ที่อยู่นี่ก็ได้นะครับแม่นี่ใกล้สิคลอดด้วยกันครับ แต่แม่ลูกลูกแม่นี่ซื้อสองได้สาม ถึงสองคมนะครับเนาะ คมนี่คือกันครับ ซื้อสองได้สามคือกันนะครับ นะครับ อืม
อือหิวน้ำ อือหิวน้ำแล้ว
แม่ลูกตัวนี้นะครับตัวนี้นะครับนะ นี่นะครับเป็นแม่ลูกกัน
เดี๋ยวลูกเดี๋ยวเดี๋ยวอินอิน
ซื้อสองได้สามคือเก่าครับ แม่นี่ซื้อหนึ่งได้สอง รับประกันค่าทก ค่าทกของแท้เลยนะครับแม่นี่ แดงๆนะครับ ซื้อสองได้สามคือกันครับผม ซื้อหนึ่งได้สองซื้อสองได้สามนะครับ แถมส่งฟรี ให้ เอฟ ซี ให้แฟนครับทุกคนทุกคนฟรีทั่วภาคอีสานนะครับเด้อ จากคลิปฮั้วเฉ่าเย่านะครับเนาะพิเศษพิเศษให้ เอฟ ซี นะครับ ซื้อสองได้สามซื้อสาม ซื้อสี่ได้หก ซื้อห้า ได้สองสาม สองโอ้ ซื้อหาได้แปดนะครับเนาะถ้ามองไปก็ได้นี่อยู่นี่ก็ได้ ราคาก็ต่อรองได้คือเก่านะครับส่งฟรีคือเก่านะครับเนาะ เพิ่นหิวน้ำเพิ่นไปกินน้ำครับ มาหาหมูนะครับบัด หนังเหลือกินจะใส่ครับแม่นี่ ประเภทหนังนี่ แฟนเพจแฟนครับ เอฟ ซี มักงัวหนังหลายๆบ่ผิดหวังครับ อืม มาสอนมาหุ้มกันพอดีวันครับ เอาละครับคลิปนี้จบไปซ้ำนี้แหละครับ ขึ้นมาอยากได้อยากให้ฮั้วเฉาเย่าส่งให้ฟรีก็ทักมาโทรมานะครับนะ คลิปนี้จบไปซ้ำนี้แหละครับผมสวัสดีครับ
ขายได้ตัวนี้ ตัวนี้ขายอยู่
ตอนนี้บางแก้วครับ
ครับผม
ฟอบ้านชั้นยอดนะครับเนาะบางแก้ว หักเจ้าของฟอบ้านดีหักเจ้าของนะครับเนาะพันนี่ งูเงี้ยวเขี้ยวขอนี่ บ่ยั้งครับมาแต่เพิ่นเห็น จัดการเรียบ เลยนะครับเนาะ คลิปนี้จบไปส่ำนี้ครับผมสวัสดีครับ แวบแวบ
นี่ตัวนี้ก็คือกันขาย
ซื้อซื้อหาได้แปดครับนี่เมาไป
<laughs>
เอานี่คือบางแก้วแก้วบางๆครับ
อาตังอาตัง
อันลีโอครับ
บ่ต้องบ่ต้อง
ต้นนั้นลีโอครับ ไม้อยู่นี่มีสองลีนะครับหนึ่งลีโอสองลีน่า คลิปนี้จะไปสำเนียงครับผมสวัสดีครับ
เขากับหยังนะเฮาบ่แลตา